เปิดมาติดอยู่ที่ธีรพลย้อยๆครับ เจริญศักดิ์วงกร สุพนันท์บุรีรัตน์เปิดบอลทะลุไปให้กับทางเจริญศักดิ์วงกรแล้วเปิดกลับมาหน้าประตูแต่ว่าก็ยัง
นะครับเมื่อสักครู่นี้ เควินกะจังหวะไม่ดีครับ ยังดีที่บอลเปิดตรงนี้มีธนบุญซ้อนไว้อยู่
ครับ บอลมาจังหวะนี้โยนเข้าไปหน้าประตูแล้วโป่งมากโอ้โห
ครับเกมรุกของสมุทรปราการครับดูอีกทีครับบอลเปิดของเจริญศักดิ์วงกรนะครับไปเสาไกลแล้วไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือประกบอยู่เลยครับแล้วโหม่งดีมากกดลงพื้น วรุศรีสุภากะจังหวะตกไม่ดีแล้วก็ บอลทะลักเข้าประตูไปเลยครับ1-0ครับ โอ้ย
ขยับจะออกแล้วไม่ออกนะครับวรุษศรีสุภา ให้เข้ามาที่พีรดลพีรดลออกมาขวาสุดให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์มีช่องได้ซัดลูกนี้โอ้โหดูครับ
โอ้โห
ยิงแม่นจริงๆฮะลูกนี้วรุษศรีสุภาหมดสิทธิ์เลยครับ ว่าตะกายสุดตัวแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ต้องชมจริงๆครับชมเจริญศักดิ์วงกรครับว่าซัด
คมมากครับเจริญศักดิ์ยิง1จ่าย1ไปแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่า วรวุฒิโดนบังอยู่หรือเปล่าครับดูอีกทีครับมีเควินบังอยู่แต่ว่าไม่ทันได้เข้านะครับ โอ้แต่กดลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับวางเท้ายิงดีมาก
เควินไประแวงตัวด้านในนะครับไปเปิดพื้นที่ให้กับเจริญศักดิ์วงกรแล้วยิงลูกนี้ต้องชมครับว่ายิงดีจริงฮะประกรณ์จะยัดเข้ามาให้อดิศักดิ์ก็ไม่ได้ครับโดนตัดบอลมาเจริญศักดิ์วงกรครับลงไปช่วยในเกมรับ สุพนันท์ ตรงกลางนะมีทาเดลี่ฮะ เปลี่ยนแกนมาดีครับเดนโตติให้เจริญศักดิ์วงกรแต่ว่าก็จับบอลห่างตัวกันอีก
ใส่เจ้าถิ่นนะครับ แต่ก็จอดลำบากนะเพราะว่าเกมรับสมุทรปราการลงไป
เป็น โดนประกบติดตลอดนะครับพีรดล ให้มาที่เจริญศักดิ์ มีพื้นที่เยอะนะฮะ เจริญศักดิ์วงกร ออกมาด้านข้างครับให้กับทางบาลอสทาเรลี่ ก็ของบอลไม่ถนัดเหมือนกันครับบาลอสทาเรลี่ อ้าว แล้วมาอยู่ที่เจริญศักดิ์วงกรอีกครั้งครับกระชากหนีออกด้านข้างเควิน ยังบล็อกเอาไว้ได้ครับบอลคืนหลังกลับมาแล้วสุพนันท์ครับพีรดลหมุนมาดีฮะ ด้านข้างมีเจริญศักดิ์ เจริญศักดิ์เองก็โดนบีบพื้นที่เลยครับพีรดล
ตัวรอดได้ดีนะครับตอนตรงนี้โดนบีบมาแล้ว
พื้นที่กันแน่นเลยนะครับสมุทรปราการซิตี้บอลยาวจังหวะนี้ก็โดนตัดทิ้งออกมาครับ แล้วจะสวนเร็วขึ้นมานะครับเจริญศักดิ์ ก็เป็นเกมสวนกลับสุพนันท์ ให้มาที่เจริญศักดิ์ ก็ยังไม่ได้ถือ บารอสทาเลลี่ บอลอยู่ที่ทางเจริญศักดิ์ครับ บุญญาพยายามจะเข้ามาขอบอลครับอดิศักดิ์โดนกระแทกจากด้านหลังครับ
เงียบไป ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับอดิศักดิ์เพิ่งจะ มีโอกาสได้สัมผัสบอลตรงนี้ก็ขอความเงียบหน่อยนะ <laughs> เรื่องงามสมนะครับกับคุณศรีสุวรรณบุญนำ
วรวุฒิให้บอลมาจังหวะนี้ไม่ถึงทางศิวกรครับโดนตัดออกไปโดยเจริญศักดิ์วงกร
เมื่อสักครู่นี้เหมือนมี
จักรพันธ์ เจริญศักดิ์วงกรได้บอลแล้วสปีดเร็วขึ้นมาทันที มีอริศักดิ์ไปช่วยดีเลย์เกมไว้ครับ
ยังต้องเล่นเกมรับต่อครับสมุทรปราการยังแงะออกมาไม่ได้
ทางขวาก็มีเจริญศักดิ์วงกรนะครับ เจริญศักดิ์โซนรับของสมุทรปราการแต่ว่าโดนแซะไว้นิดหนึ่งโดยพีรดลเควินจังหวะนี้ยังไงผู้ตัดสินเป่า
ได้ฟาวล์ผู้ตัดสิน ไม่โดนบอลเลยครับเข้าตรงนี้ของพีรดล
ให้มา โกซุงกิให้นิสัมบุนิยาก็จับบอลห่างตัว ทางซ้ายมีทาเดลี่ ธีรพลให้ไปที่วงศกร เจริญศักดิ์วงศกรครับเปิดเข้ามาลูกนี้ยังติดอยู่ที่ธนบูรณ์นะ โยนใส่เข้าไปหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ยังโมงสกัดไว้ได้นะครับโดยวรวุฒิ ช่วงหลังได้ลงต่อเนื่องครับเจริญศักดิ์วงกรโมงบอลลูกนี้ออก ก็พยายามจะอธิบายเหตุการณ์ให้นักเตะได้ฟังด้วยนะครับครับบอลยาวของสมุทรปราการ หน้าประตูมีทาเดลี่ซ้ายมีเดเนียลโตติอยู่ด้วยครับ ธีรดล ให้ออกไปด้านข้างที ซ้ายสุดแดเนียลโตติเรียกขอบอลแต่ว่าเลือกยิงเองลูกนี้ บอลออกไปหรือเปล่าครับเนี่ยครับมีสัญญาณธงครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของทางสมุทรปราการนะ ย้อนกลับมาให้กับธีรดลอีกครั้งหนึ่ง ดูนะครับตรงกลางมีพื้นที่เยอะฮะ แดเนียลโตติ จักรพันธ์ยัดเข้ามาทีพยายามจะทำชิ่งกันแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังติดอยู่ที่ธนบูรณ์นะ เจริญศักดิ์วงกร มีพื้นที่ฮะเจริญศักดิ์แล้วทำชิ่งกันกับทางแดเนียลโตติก็ยังติดอยู่ที่เควินนะส้นให้เพื่อนแต่ว่าก็ติดอยู่ที่ทางแฮริสซาริโฟวิชโดนสวนกลับแล้วครับแล้วตำแหน่งนี้ตรงนี้เหมือนจะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับครับดูครับไปได้หรือเปล่าแล้วมีบรัสทาลีอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูครับ
โอ้โห
จังหวะสวน
เนี่ยครับไม่ล้ำตรงนี้แน่นอนครับ แล้วมาเช็คตรงจังหวะเปิดของเจริญศักดิ์ให้กับทาเดลี่ ไม่ล้ำเหมือนกันครับโอ้ ใสๆเลยครับประตูนี้ของสมุทรปราการครับขึ้นนำ5-3 ครับ แล้วก็เจริญศักดิ์ขึ้นไป8แอสซิสต์เท่ากับจักรพันธ์แก้วพรหมภาพสถิติของดิโก้ลุยซันโตที่ทำไว้10ประตู10นัดติดต่อกันนะครับในปี 2017 ถึง
เนี่ยสาบุริยะเองก็โดนทำลายจังหวะนะครับและเนี่ยครับโอ้โหเข้าไปพัวพันช่วยกันดีฮะแล้วเป็นเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยครับที่ลงไปต่ำแล้วก็ทำให้ทางเนสาบุริยะเองเล่นไม่ได้ฮะ
เป็น 4-2 นะครับโบนิยายิงไล่มา 3-4 นาทีที่ 70 ครับแล้วก็ทาเดลี่ยิงนาที 81 เป็น 5-3 แล้วก็อลิสมายิงติดกล่องนาทีที่